ใครเคยมีอาการปวดคอร้าวลงแขนหรือปวดหลังร้าวลงขาบ้างไหมครับ อาการนี้อาจจะเป็นอาการแรกเริ่มของคนที่เป็นหมอนรองกระดูกเสื่อมก็ได้นะครับ สวัสดีครับผมแพทย์แผนไทยสุปกรณ์คาโดกิครับหรือว่าหมอทาโร่นะครับเป็นแพทย์แผนไทยที่เชี่ยวชาญเรื่องของการนวดรักษาแล้วก็การนวดดึงดัดกระดูกครับ อันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตพูดถึงเรื่องของกระดูกสันหลังก่อนว่ากระดูกสันหลังเรานั้นจะประกอบไปด้วย3อย่างครับเรื่องของกระดูกสันหลังเองไขสันหลังแล้วก็หมอนรองกระดูกครับทางนี้ตัวกระดูกสันหลังเนี่ยจะทำหน้าที่ในการ protect หรือป้องกันเรื่องของไขสันหลังเส้นประสาทต่างๆของร่างกายและอย่างหนึ่งคือเรื่องของหมอนรองกระดูกครับหมอนรองกระดูกนั้นเปรียบเสมือนเรื่องของ shock absorber หรือเราจะเรียกว่าโช้คอัพของรถยนต์ก็ได้ครับคือทำหน้าที่ในการทำให้ตัวกระดูกเนี่ยมีภาวะยืดหยุ่นสามารถเคลื่อนไหวร่างกายไม่ว่าจะเป็นบิดซ้ายบิดขวาหรือว่าจะก้มหรือว่าจะลักษณะคือยืดก็ได้ครับทางนี้ หลักๆเลยปัญหาที่เจอได้บ่อยก็คือเรื่องของคนที่มีอาการปวดหลังนานๆหรือมีอาการร้าวชาปัญหาหลักๆก็คือเกิดจากตัวหมอนรองกระดูกนั่นเองครับ ตัวของหมอนรองกระดูกครับถ้าเราจินตนาการไม่ออกเพราะมันอยู่ในร่างกายเราจะไม่เห็นเนาะจินตนาการง่ายๆครับเห็นได้เจอบ่อยก็คือเรื่องของตัวของหมอนรองกระดูกเนี่ยจะคล้ายกับไข่ดาวครับตัวที่มีปัญหาหลักๆก็คือตรงไข่แดงตรงกลางนี่แหละพอรับน้ำหนักเยอะมากๆมันจะค่อนข้างเหมือนปริ เลยตัวไข่ขาวออกมาแล้วมาทับกดเส้นประสาทข้างนอกทางนี้หลักๆปัญหาส่วนใหญ่ที่จะเจอได้บ่อยก็คือจะเป็นช่วงของกระดูกข้อเอวที่ประมาณช่วงที่4กับ5ของร่างกายครับเพราะว่าช่วงเอวเนี่ยจะเป็นบริเวณที่คนเราไม่ว่าจะนั่งจะยืนน้ำหนักจะลงที่บริเวณตรงนั้นเป็นต้นไปทำไมสะโพกเรามีอาการชามีอะไรเพราะเนื่องจากว่าตัวเส้นประสาทบริเวณของสะโพกเนี่ยมันจะเริ่มที่ข้อ4กับข้อ5เป็นต้นไปเหมือนกันครับแต่ว่าปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของอายุครับคือทุกคนไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เพราะว่าอายุที่เพิ่มขึ้นเนี่ยจะทำให้เรื่องของหมอนรองกระดูกเนี่ยเกิดภาวะเสื่อมขึ้นมา พอหมอนรองกระดูกเสื่อมเนี่ยเขาเรียกว่าความสูงของหมอนรองกระดูกเนี่ยมันจะค่อนข้างแคบลงมาแคบแคบแคบไปเรื่อยๆจนทำให้มันเกิดการปริหรือว่าการฉีกขาดตัวของหมอนรองกระดูกหรือว่าไข่แดงที่ผมบอกเนี่ยมันปริออกมาแล้วกดทับเส้นประสาทเลยมีเกิดอาการปวดหรือว่าร้าวชาเกิดขึ้นตามมาครับ แต่ว่าทั้งนี้แบ่งง่ายๆเดี๋ยวผมขออนุญาตแบ่งให้ทุกคนจำได้ง่ายคือ3ระยะระยะแรกก็คือจะเป็นระยะแรกเริ่มที่ทุกคนจะมีอาการปวดเรื้อรังปวดเป็นๆหายๆเขาเรียกว่าปวดแบบน่ารำคาญไปเรื่อยๆครับเรารู้สึกว่าเราชินกับมันได้เดี๋ยวมันก็เป็นต่อเราพยายามหากิจกรรมพวกนี้นั่นคือเป็นการคลายกล้ามเนื้อไม่ว่าจะเป็นการโยคะออกกำลังกายหรือจะเป็นการว่ายน้ำหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยอาการจะหายไปในชั่วคราวแต่ว่าไม่ได้หายถาวรนะครับถ้าหากว่าเราไม่รักษาขั้นที่2ให้ดีเนี่ยขั้นที่3จะข้ามขั้นไปเรียกว่าระยะขั้นรุนแรงครับก็คือมีอาการกดทับจนทำประสาทคือเส้นประสาทเนี่ยเกิดการพิการหรือไม่มีการส่งต่อของเส้นประสาททำให้บางคนไม่สามารถควบคุมการขับถ่ายหรือว่าเรื่องของการปัสสาวะได้เลยครับผมในส่วนของระยะแรกเนี่ยผมแนะนำว่าถ้าหากว่ามีอาการอักเสบอยู่เนี่ย อันดับแรกที่เราไม่ควรทำเลยคือการออกกำลังกายหนักๆแต่ว่าถ้าออกได้ผมขออนุญาตเรียกคำว่าไปใช้คำว่ากายบริหารดีกว่าขยับนิดขยับหน่อยให้มีการเคลื่อนไหว movement ของทางกล้ามเนื้อหน่อยแต่ว่าทางนี้ถ้าหากว่าแนะนำเนี่ยเราอาจจะไม่ได้แนะนำเรื่องของการนวดกดจุดเท่าไหร่นะครับเพราะว่าการนวดกดจุดเองเนี่ยจะเป็นการเพิ่ม blood pressure ในร่างกายให้ค่อนข้างพุ่งปี๊ดป๊าดค่อนข้างเยอะจะทำให้เรื่องของอาการอักเสบเพิ่มมากขึ้นทางนี้ถ้าหากว่ามีการอักเสบอยู่ผมแนะนำว่า1ไม่ประคบเย็นก็ประคบร้อนไปก่อนหรือถ้าหากว่าเราไม่ประคบเย็นประคบร้อนเนี่ยแนะนำว่าอาจจะเป็นเรื่องของการทานยาหรือว่าทายาหมองก็ได้ครับแต่ว่าถ้าหากว่าไม่มีเลยสมุนไพรใกล้ตัวง่ายสุดก็คือเรื่องของขิงครับขิงเองมันจะมีรสทางยาก็คือรสทางเผ็ดร้อนตัวเผ็ดร้อนเนี่ยจะช่วยเรื่องของกระจายลมในร่างกายตรงไหนที่มีการอักเสบตรงนั้นแหละความร้อนมันจะกักไว้อยู่ตัวขิงเนี่ยจะมาช่วยในการให้ลักษณะก็คือความร้อนนี้มันแผ่ซ่านออกไปทั่วร่างกายคือง่ายๆคือลดอาการอักเสบบริเวณตรงนั้นครับถ้าหากว่าทานแล้วเราอาจจะหาตัวที่เป็นครีมหรือเป็นตัวยาหม่องก็ได้ครับที่มีส่วนผสมของไม่ว่าจะเป็นขิงหรืออาจจะเป็นไพลก็ได้นะมาทาบริเวณภายนอกก็ได้ครับอาการอักเสบดีขึ้นแน่นอน พอขั้นตอนของการอักเสบเนี่ยถ้าอาการดีขึ้นแล้วเนี่ยเราจะมีการเปลี่ยนแนวทางการรักษาใหม่ ทีนี้เราจะขอเริ่มกลับมาโฟกัสก่อนเลยว่าสาเหตุคืออะไรสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องของอายุก็ได้ครับแต่ว่าเรื่องของอายุอาจจะหลีกเลี่ยงได้ยากนิดนึงสาเหตุที่2ต่อไปคือเรื่องของพฤติกรรมจริงๆพฤติกรรมเนี่ยเป็นสาเหตุหลักๆที่ทำให้เกิดโรคต่างๆไม่ใช่เป็นเรื่องของแค่หมอนรองกระดูกอย่างเดียวนะครับทุกโรคส่วนใหญ่ปัญหาหลักๆคือเรื่องของพฤติกรรมถ้าหากว่าทุกคนสามารถปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้อาจจะไม่ได้เกิดโรคต่างๆเลยก็ได้ครับแต่ว่าเข้าใจว่ามันเป็นสิ่งที่หมอทุกคนอาจจะให้ทุกคนเหมือนหลีกเลี่ยงหน่อยแต่อาจจะเป็นข้อที่ยากที่สุดข้อที่หินที่สุดที่รู้สึกว่าอาจจะปรับเปลี่ยนได้ยากทางนี้พอเราหลีกเลี่ยงได้อาการต่างๆก็จะดีขึ้นแต่ว่าทางนี้ถ้าหากว่าดีขึ้นเนี่ยระยะยาวเนี่ยยังไงหมอก็ยังแนะนำให้คนไข้เนี่ยเสริมแน่นอนคือเรื่องของการออกกำลังกายแล้วก็การบริหารครับเพราะว่าถ้าหากกล้ามเนื้อโดยรอบที่ผมแนะนำไปเนี่ยมันแข็งแรงตัวหมอนรองกระดูกเองก็จะแข็งแรงตามเหมือนกันครับโอเคครับวันนี้ก็พูดถึงเรื่องของหมอนรองกระดูกค่อนข้างเยอะแล้วถ้าหากว่าคนไหนที่สนใจเรื่องของระบบกระดูกหรือว่าตรงไหนที่มีปัญหาเรื่องของกล้ามเนื้อเนี่ยจะเป็นเรื่องของกระดูกสันหลังคดปัญหาอื่นที่คนไข้อยากสอบถามคนไข้สามารถสอบถามใต้คอมเมนต์ add ไลน์สอบถามเพิ่มเติมก็ได้ครับผมหรือว่าถ้าให้ดีกว่าแนะนำว่ามาสอบถามหมอโดยตรงที่คลินิกเลยก็ได้ครับผมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ